สวัสดีครับผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหา เรื่องของการใช้งานเว็บไซต์ khmersrin นะครับ ดอท คอม สำหรับคลิปนี้เราจะดูเรื่องของการทำแบบฝึกหัดแบบตรวจคำตอบเองนะครับซึ่งก็ เป็นรูปแบบแบบฝึกหัดอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เราอาจจะเป็น ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดแบบตรวจคำตอบเองนะครับ เพราะว่าตัวเลือกอาจจะมีไม่มากแล้วก็ใช้สำหรับ อะไรล่ะสำหรับ วิชาที่มันไม่ซับซ้อนนะครับแต่ถ้าวิชาที่มันซับซ้อนเนี่ย จะต้องให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบเองนะครับ มันทำตัวเลือกยากอะว่าไป <laughs> ทีนี้ สิ่งที่ผมจะสาธิตนะครับก็คือวิชา เค เอส สองศูนย์หก นะครับแล้วก็ชุดบัตรคำ เค เอส สองศูนย์หกขีดศูนย์หนึ่ง นะครับเราจะทำวิชานี้นะครับเราก็มาที่เมนูนะครับ วิชาทั้งหมดแล้วก็หา เค เอส สองศูนย์หก ซึ่งมันเป็นวิชาภาษาเขมรอยู่แล้วนะมันขึ้นต้นด้วย เค เอช ก็อยู่ในหมวดนี้แหละมันก็จะเรียงลำดับกันไปนะครับ เค เอส สองศูนย์หก นะครับเราคลิกไป เรื่องของวิชา เค เอส สองศูนย์หก การอ่านภาษาเขมรนะครับมีชุดบัตรคำอยู่สองอัน เราจะทำอันแรกนะครับ เค เอส สองศูนย์หกขีดศูนย์หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับเราเรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ก็เหมือน บัตรคำแบบเลือกตอบนะครับคือไปในส่วนเพิ่มแล้วก็ทบทวนบัตรคำนะครับไปเลย อันแรกนะครับคำสั่งก็คือจงอ่านภาษาเขมรที่กำหนดให้นะครับ ก็จะเห็นตัวนี้นะครับซึ่งมันอ่านว่า เดี๋ยวผมดูซูมได้ไหมซูมซูมให้มันใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือตัวกอนั่นเองนะครับสมมติผมออกเสียงว่าตัวกอ มันจะมี แถบสีเหลืองนะครับคือให้คลิกเพื่อตรวจคำตอบเองนะครับ เห็นไหมครับมันออกเสียงกอหรือว่าจะฟังเสียงประกอบด้วยก็ได้
กอ
นะครับ ถัดมาตัวเลือกเนี่ยตัวเลือกมันมันก็คือเลือกตอบนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่คำตอบแล้วแต่ว่ามันจะตอบอ่ามันจะตอบว่าฉันทำได้กับฉันทำไม่ได้นะครับ ถ้าคิดว่าตอบถูกแล้วออกเสียงถูกใกล้เคียงแล้วนะครับเราอาจจะตอบว่าฉันทำได้ก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็คำตอบถูกต้องนะครับเราก็ไปนะครับ ถัดมานะครับภาษาเขมรที่กำหนดให้ก็คือตัวนี้นะครับซึ่งผมจำไม่ได้เลยนะครับ ผมคิดผมผมจำไม่ได้แต่ผมดูคำตอบแล้ว
คอ
คอซึ่งอ่าผมจำไม่ได้นะครับไม่ว่า เราเห็นคำตอบแล้วฉันทำไม่ได้ก็ตอบแบบนี้ไปนะครับ อ่ามันก็จะเป็นสีแดงเหมือนกับตัวเลือกตอบนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามีการปุ่มเนี้ยครับคลิกเพื่อตรวจคำตอบ อ่าแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิมก็คือ ให้จำนวนบัตรคำนะครับรอทบทวนวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยมันมีค่าเป็น ศูนย์ทับสิบหรือศูนย์ทับยี่สิบก็ได้แล้วแต่ที่เราจะ ออกแบบหรือเราที่กำหนดไว้นะครับดูตัวเลขตัวนี้เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้ววันต่อไปถ้าเราจะเข้าทำอีกนะครับมาที่ ส่วนโปรไฟล์ของฉันนะครับ แล้วในส่วนบัตรคำนะครับด้านถัดลงมาจากพวกไอคอนพวกนี้ เราก็จะเห็นชุดบัตรคำ อี เอ็น ศูนย์ สองศูนย์หกขีดศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับ ถึงตอนนี้เราก็สามารถคลิกปุ่มนี้เข้าไปทำได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกขึ้นครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ